สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับการหาทำตามคำขอวันนี้คำขอโหดมากบ้านรูปทรงดาวอยู่กัน 5 คน คุณผู้ชมอาจจะงงว่าบ้านรูปดาวใน The Sims มันโหดมากเลยเหรอคะ ข้อจำกัดของการสร้างบ้านใน The Sims เนี่ยมันเยอะมาก เพราะว่าการเอียงผนังเฉียงหรือว่าที่เราเรียกกันว่า diagonal wall เนี่ยมันไม่สามารถเอามาเป็นสเกลกับการสร้างอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย คุณผู้ชมดูตรงนี้นะคะ ว่าเราจะเฉียงเข้าไปแบบเนี้ยเพราะว่าเราจะให้เขาเป็นขาดาวก็ไม่ได้ แปลว่าเราอาจจะต้องดึงลงมาแบบนี้แล้วก็ค่อยเฉียงขึ้นไป แล้วก็ค่อยเฉียงลงมา แล้วก็ดันขึ้นไป เพราะฉะนั้นบ้านรูปดาวใน The Sims 4เนี่ย ถ้าเราจะวาดจาก shell จริงๆอ่ะ มันจะประแหลดประแลมาก เหมือนเรากำลังไปเที่ยวโอซาก้าอยู่ยังไงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นดาวเนี่ยมันจะไม่ใช่รูปทรงดาวที่ติดพื้นแหละกับ mheemeesim อันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าไปซ้อมหลังบ้านมา เพราะถ้าไม่ซ้อมหลังบ้านเนี่ยอัดคลิปกันอ้วกเลย หรือว่าเราจะเรียกการซ้อมอันนั้นว่าเป็นการอัดคลิปไปแล้วแล้วใช้ไม่ได้ก็ได้นะคะ <laughs> เราก็จะสร้าง2ชั้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะลบชั้นล่างทิ้ง อยากจะได้รูปดาวอยู่กัน 5 คน เอาสิ เราจะหยิบดาวตัวนี้นะคะ What a star you are wall mirror เป็นกระจกเนาะ เราจะมาขยายคุณผู้ชมดูว่านี่คือดาวที่ mheemeesim จะทำแล้วก็มาเป็นกรอบความคิดให้กับ mheemeesim ด้วยอะแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะ ขาเนี่ยมันจะได้เฉียงแบบนี้ได้ แล้วมันก็จะได้มีแขนที่ออกไป 2 ด้านได้ เราจะเริ่มจากการทำแขนของดาวนะคะคุณผู้ชมด้วยการที่หยิบ half gable roof ตัวนี้แล้วก็เอามาบิดไว้เอาอยู่ชั้น 2 ของบ้านก่อนละกันเนาะหลังจากนั้นค่อยๆ ปรับองศาของเขา ทีนี้เราจะทำการหด eave ของหลังคาให้หมดเลย แล้วเราก็จะดันเข้ามาให้เล็กที่สุดแบบนี้ พอเราได้ piece จิ๋วๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะกด shift ค้างไว้แล้วก็ลาก eave ขึ้นมาด้านนี้เราต้องการตัววัดว่ามันจะขนาดเท่ากับด้านบนหรือเปล่า ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะวาดแพลตฟอร์มออกมา กดที่แพลตฟอร์มแล้วก็ลดลงไป 1 ระดับแบบนี้เราก็จะรู้ได้แล้วว่า eave เนี่ยเขาเกินขึ้นมากด shift ค้างไว้นะคะ แล้วก็หดลงมา ถ้าอันนี้ก็เล็กไป แปลว่าเราอาจจะต้องให้มันยาวแบบนี้ หลังจากนั้นกดปุ่ม alt ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะคะ alternate เนอะแล้วก็หดลูกศรลง เอ้าทำไมไม่ติดล่ะ นี่ติดแล้วติดแล้วค่อยๆ adjust หลังคาเขา ขั้นตอนต่อไปเราอยากเอาตัวหลังคาตรงนี้ซ่อนไว้ด้านในบ้านคุณผู้ชมทำไมเราทำไม่ได้อะเราวางหลังคาด้านในบ้านแบบนี้ไม่ได้หรอ เฮ้ยเราว่าเราทำได้นะ เราดึงเข้าไปอย่างนี้ได้ปะอ้าวได้นี่แล้วเราก็หดเข้าไปเขาบอกว่าเราไม่สามารถหดเข้าไปได้ เนี่ยขนาดซ้อมมาแล้วนะ ยังงงเลยอ่ะ คืองั้นถ้าสมมติเอาหลังคาเข้าไปไม่ได้แล้วเราสร้างห้องครอบหลังคาไปของจะหายไหมแป๊บนึงนะ เราอะมีปัญหากับเกมตรง move objects on เนี่ย เราต้องไม่รู้จะต้อง move objects on อีกสักกี่ที ดูซิลองดูซิว่าได้ปะอุ้ยไม่ได้อะงั้นเราเอา piece หลังคานะคะ ขยับไปด้านหลังสุดแบบนี้ แล้วเราก็จะกด shift ค้างไว้แล้วก็ลากปีกเขาออกมาด้านหน้าด้านหน้าที่สุดได้เท่านี้หรอ งั้นเราอยากให้มันมี piece หลังคาแค่อันเดียว shell เราก็จะหดเข้าไป ตอนนี้ได้แขนขวาแล้ว copy นะคะแล้วก็เอามาทำกับแขนซ้ายทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลยนะ แค่สลับข้างกันแบบนี้ก็จะได้แขนดาวออกมา 2 แขน แล้วเดี๋ยวแท่งตรงนั้นเราค่อยหาอะไรมาปิดบังก็แล้วกันนะคะ ต่อไปก็คือขาดาวเราว่าเราจะลอง copy ก่อนหลังคาข้างบน ทีนี้เราต้องหดทุกอย่างกลับเข้าไปหดกลับเข้าไปแบบนี้เลยไม่งั้นเราจะวาดรูปยากเราจะเอาหลังคาตัวนี้ค่อยๆหาจุดดีๆอุ้ยนี่ไงได้ขาดาวแล้วเหรออ่ะขยับเข้าไปวางด้านหลังอ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะกด Shift ลากมาจนถึงตรงนี้เฮ้ยก็ได้อยู่ปะ <laughs> ไหนลองทำอีกข้างหนึ่งก่อนทำยากทำเย็นแล้วเกินจริงๆคนดูเขาอาจจะขอแค่แบบmheeMEEไม่ต้องทำยากขนาดนี้ก็ได้วาดรูปดาวแบบที่ไม่ใช่เลขาคณิตหรือไม่สมมาตรกันก็ได้แต่เรามันเป็นไงเรามันเด็กเล่นพิเรนไงอ่ะดึงออกมาแป๊บนึงนะแล้วเชลนี้เราจะอยู่กัน5คนยังไงอะ <laughs> เล็กมากแม่ทุกอย่างมันอาจจะเป็นไปได้นะคะเพียงแค่เราขยายเขาออกมาตรงนี้แล้วก็ต้องเอาหลังคาวางไว้ที่พื้นก่อนเนาะขยับเชลออกมา1จุ๊บแล้วก็เอาหลังคามาวางไว้ด้านบนแบบนี้ขยับทั้ง2ด้านเนี่ยให้มันกว้างขึ้นอย่างละ tiles เนาะเราว่าบ้านแค่นี้อยู่กัน5คนmheemeesim I can do it โอ้โหแล้วดาวฉันโอนมาก <laughs> โอนมากเลยดาวจันปัญหาต่อไปก็คือขาตรงนี้มันจะต้องอยู่จุดศูนย์กลางแบบนี้แล้วก็มาบรรจบกันข้างๆแบบนี้ด้วยอ่ะก๊อปตัวเองมาก่อนแล้วก็หดเข้าไปทุกอย่างเลยเราจะต้องให้จุดศูนย์กลางเขาอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะเราจะกด out ย่อระดับหลังคาอันนี้ลงมาแล้วก็กด shift ค้างไว้เพื่อที่จะลากหัวหลังคาขึ้นมาแบบนี้อุ๊ย จีเนอร์ถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอาหลังคาเนี่ยไปซ้อนกับหลังคาข้างในกด shift ค้างไว้นะคะแล้วก็ลาก eave ออกมาให้มันเท่ากับด้านล่างหลังจากนี้ก็ง่ายละค่ะ copy ตัวเองหันข้างถ้างงนะเราจะหดทุกอย่างเข้าไปเลยเพราะว่าmheemeesimงงเอาไปวางไว้ที่ piece ข้างในกด shift ค้างไว้แล้วลากลูกศรที่เป็น eave ออกมาแบบนี้แต่หัวดาวเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงเราอาจจะมีชั้นลอยได้หรือเปล่าฉันลอยได้ไหมฉันลอยได้หรือเปล่าฉันบอกเลยว่าฉันก็ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าฉันจะเอาหลังคามุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะขึ้นมาไว้ด้านบนก่อนแล้วเราก็จะเอา half gable roof อีกทีนึงแต่ว่าต้องเป็น piece ใหม่แล้วเนาะเอามาหดเข้าไปเหลือ2 tiles แบบนี้ดึงออกมาเราจะหด eave ด้านบนกับด้านล่างนะคะแล้วก็จะกดปุ่ม alternate ที่คีย์บอร์ดกดปุ่ม alt เนาะแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะหด eave ของ piece ข้างบนเหมือนกันแล้วก็จะค่อยๆลากไปจนกว่าหลังคาเนี่ยมันจะสมานฉันท์กันนี่ลากแบบนี้มันอาจจะเหลือรอยต่อนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งมันก็เหลือรอยต่ออยู่แล้วว่าคุณผู้ชมถ้าเราไม่อยากให้เห็นรอยต่อเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าเราดึง eave ลงมาแบบนี้มันก็มีรอยต่ออยู่ดีค่ะยังไงก็มีถ้าเราได้องศาที่ต้องการ copy ตัวเขาเองแล้วก็เอามาแปะอีกข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะมีข้อสงสัยนิดนึงดาวเตี้ยมากแล้วถ้าพื้นด้านล่างเป็นระดับ2โอ้พื้นด้านล่างเป็นระดับ2ดูสวยนะแต่ประเด็นเลยอ่ะอันเนี้ยมันจะขึ้นไปทัชกับด้านบนได้ไหมเอ้าได้นี่ครับถ้าได้ผมก็เอาสิครับแล้วมันประหลาดน้อยกว่าดาวที่วาดกับพื้นยังไงmheeMEE น่ารักอะต้นแบบของเราทุบทิ้งไปได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะกระจกรูปดาว บ้านเราจะเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้สงสัยเฉยๆนะว่าถ้าเราดึงบ้านขึ้นไปสัก2ระดับแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็มาปรับฐานเขาให้สูงขึ้นมันจะดูดีขึ้นไหมค่อยๆปรับค่อยๆปรับทุกอย่างมันจะต้องค่อยๆทำเพื่องานที่สมบูรณ์แบบของเราเรามาทำ layout ให้กับบ้านหลังนี้กันก่อนดีกว่าเราว่าห้องข้างบนเนี่ยมันเหมือน feel like ห้องใต้หลังคาเลยเนาะเอาบันไดลิงให้เขาละกันบันไดลิงที่ให้เขาจะสู้ไฟที่ต้องให้คนดูดูก่อนได้เหรอไม่มีแกลืมติดไฟตลอดอยากทำเป็นห้องนอนชั้นลอยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันเหมือนดวงดาวดีอะคิดว่าเราทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองตีเทปก่อนนะสมมติว่าเราจะให้ชั้นลอยอยู่ประมาณนี้แล้วก็เอาที่นอนมานอนด้านบนที่นอนนะเอาวางไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องมี2ห้องนอนหรอ2ห้องนอนไหวไหมนะมันอาจจะต้อง2ห้องนอนนะถ้าสมมติว่าด้านบนเป็นเตียงแบบนี้แล้วก็เป็นเตียงคู่ข้างล่างก็จะจุคนได้3แล้วก็ห้องนอนข้างล่างอาจจะต้องใช้เป็น bunk bed อ่ะไว้ตรงนี้4 5ตอนนี้เราจุได้5คนตามโจทย์แล้วนะคะเราก็จะตีห้องนอนเป็นขนาด 3x3 เราจะมาติดบันไดลิงนะคะเพื่อที่จะได้แบ่ง layout ง่ายขึ้นเนาะกดปุ่มมากกว่าน้อยกว่าเนาะเพื่อหันบันไดนะคะทีนี้เราจะต้องดูจากชั้น2ลงไปชั้น1เนาะเราอาจจะเข้าบ้านทางนี้ก็ได้หรือเข้าบ้านทางซ้ายซ้ายหรือขวาก็5เท่าใช่ปะคีย์ลัดปุ่ม Control นะคะพอกดปุ๊บบันไดเขาจะลงไปอยู่ชั้นล่างแบบนี้เลยเราจะได้ทำบันไดจากชั้น2ได้หลังจากนั้นเราก็จะทุบผนังตรงนี้ทิ้งเราขอเอารั้วที่มันตั้งตรงๆเนี่ยมาตีไว้ก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ดูออกอะ <laughs> ว่าเราทำอะไรอยู่ <laughs> เราทำอะไรก็ไม่รู้ layout ด้านล่างบ้านเนี่ยบันไดเขาลอยอยู่ไม่มีที่เกาะใช่ไหมแล้วบริเวณนี้เราว่าน่าจะ perfect มากเลยกับการที่จะให้เป็นห้องน้ำตรงนี้อาจจะเป็นทางเข้าบ้านเนาะแล้วก็มามี foyer เล็กๆตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโซน living space ยาวๆไปห้องครัวห้องนั่งเล่นต่อไปเราจะต่อ balcony ด้านหน้าบ้านนะคะเราก็จะเอาพื้นเอาพอแปะไปหายหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววาดห้องออกมาเลยพื้นทางขึ้นบ้านแบบนี้พอเราวาดห้องปุ๊บเราก็จะได้ทั้งพื้นแล้วก็ทั้งเพดานเพดานเราไม่เอานะคะเราอยากได้เห็นรูปดาวเราแบบตั้งตระหง่านอยู่แบบนี้ต่อไปสิ่งที่เราจะทำการวางพื้นลงไปด้านล่างแล้วก็หดขึ้นไปทำให้มันเป็นเหมือน step ขึ้นไปสู่ชั้นบนบ้านหลังนี้ทั้งหลังอาจจะต้องขยับไปด้านหลังแบบนี้เลยเพราะว่ามันจะต้องขึ้นบันไดแบบว่าหรูหรานิดนึงวางพื้นลงไปยก foundation ขึ้นมานะคะแล้วก็หาบันไดอะไรก็ได้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมว่าถ้าเราวางอย่างเงี้ยมันจะได้รู้ได้ว่ามันจะต้องสูงอีกนิดนึงบันไดมันถึงจะเข้าไปตะแนบกับอันนี้ได้4ขั้นแปลว่าเราก็จะต้องสร้างพื้นเอามาแปะไว้หุบเข้าไป ยกขึ้นมา4ครั้งก๊อปปี้บันไดเอ๊ะแล้วมันสียังไงนะอาจจะต้องขึ้นไปอีก อันนี้4ขั้นแล้วใช่ปะแล้วก็เอาไปแปะไว้อย่างนี้โอ้สวยแล้วก็เอาก๊อปปี้บันไดตัวเองนะคะเพื่อที่จะมาเอ้าทำไมไม่ได้ล่ะเอาบันไดอันใหม่เลยก็ได้หยิบอันใหม่แล้วก็ให้มันเข้าไปแปะกันแบบนี้ได้ทางขึ้นบ้านแล้วค่ะบ้านรูปดาวของเราเรามาดูเรื่องหลังคากันดีกว่าว่าเขาจะมีสีเหลืองไหมไหนๆก็ดาวแล้วเนาะเราก็เอาเหลืองนี้เหลืองสะท้อนแสงให้มันรู้ว่าฉันบ้านดาวนะนี่นี่แปะบนนี้ได้ด้วยแปะให้หมดเสียดายตรงนี้มากเลยอะตรงปีกหลังคามันน่าจะแบบว่าทาใต้หลังคาได้เนอะมันจะสมจริงมากเลยนี่ประตูเหลืองเหลืองสุดๆไปเลยค่ะรั้วสีเหลืองที่เราจะเลือกใช้ จะหรูหรอจะเป็นทองทองขาวๆหรอก็ได้นะถ้าสมมติว่าเราจะเล่นแนวหรูหราหมาเห่าแต่ขึ้นบันไดลิงนะด้านในบ้านเนี่ยเราว่าเราทำได้นะหรือเราจะเอาแนวบ้านๆอะตบตีกับตัวเองให้พอก่อนเมมี่ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วดาวทองไปเลยสิคะรั้วจากของ Realm of Magic เอามาแปะไว้ข้างๆราวบันไดสีเดียวกันแปะไว้บันไดสีเหลืองมีไหมอุ้ยอันนี้แบบว่าเหมือนอยู่ในกาแล็กซี่ดำขาวทองเหรอก็น่าสนใจนะแล้วก็พื้น marble เหรอเอาแบบหรูหราเหรอผมคุยกับใครครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมคุยกับใครแต่ผมควรจะเอาเสาที่ยันพื้นอะไรดีผมว่าเอาเป็นหินดีกว่าอุ้ยพื้น tile อันนี้สวยมากเลยของ High School Years เราจะเอามาตีกรอบได้ด้วยนะคะก็หมุนกรอบให้มันเข้ามุมทุกมุมก่อนนี่ทำทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องหยิบหลายทีอุ้ยเพราะว่ามันจะงงนะไอ้การหมุน tile อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแบบเส้นตรงนี่เอามาเรียงอุ๊ยวอลเปเปอร์สีเหลืองแบบเหลืองมากเหลือง <laughs> เหลืองแบบไม่ต้องสืบว่าแกไปเอาเหลืองนี้มาจากไหนเนี่ยเหลืองสุดๆไปเลยงั้นหน้าต่างเนี่ยเราอาจจะต้องใช้สีขาวนะคะไม่งั้นมันจะฮะนี่หมีทำอะไรอยู่แต่คนดูเขาขอมาอยากจะบอกดังๆนะคะอยากจะร้องดังๆพูดให้ใครต่อใครได้รู้จัวกันว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ทำตามคำขอไม่ได้เอะอะอะไรอยากจะสร้างเองด้านบนตรงนี้เราเอากลมๆมาใส่ดีไหมมันมีกลมๆอะไรที่ดูแบบว่า <laughs> เข้ากับบ้านไหมคะบ้านสไตล์อะไรก่อนนะมิมีกับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยอันเนี้ยสวยไหมของ My Wedding Story สวยนะมาเจิมหน้าผากหน่อยนี่นี่มาเจิมหน้าผากน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักจังเลยค่ะแต่งเบาๆด้านนอกบ้านนะคะสิ่งที่ทำก็คือเอาตะเกียงเนี่ยมาวางไว้บนตามหัวเสาต่างๆเนอะให้เวลากลางคืนเขายังมีแสงอะไรส่องสว่างไปตามทางแล้วบันไดเนี่ยมีไฟออกมาด้วยนะคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยเราอยากเพิ่มดาวที่แบบว่าห้อยอยู่ด้วยอ่ะอันนี้มันห้อยจากฟากฟ้าเหรอเราอยากได้ดาวที่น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 ี่ บ้านดาวมันก็ต้องมีดาวอยู่ตามจุดต่างๆโอ้อันนี้คือตัวตกแต่งพื้นเนอะของ Perfect Patio จะเป็นเกล็ดดาวค่ะว้าวน่ารักมากเลยอ่ะอุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะเอามาประดับไว้ตามพื้นเนี่ยคุณผู้ชมอุ๊ยใส่สุดเลยสิคะอย่างเงี้ยใส่สุดค่ะใช้การได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวเอาซิมมา play test นะคะถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะย้ายให้หุยดูดีอะไฟรูปดาวก็ต้องมาแปะไว้อย่างงี้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละให้รู้ว่าบ้านนี้บ้านดาวอุ๊ยดาวอันนี้น่ารักมากเอามาเจิมไว้บ้านฉันเป็นบ้านดาวนะ <laughs> ด้านนอกพอแค่นี้ละค่ะ แค่ shelf ก็แกงไม่รู้จะแกงยังไงแล้วไปทำ interior กัน พื้นในมิติบ้านหลังนี้มันจะต้องเป็นพื้นแบบไหนเหรอคะ แบบงงๆสีเหลืองอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยนะ เป็นน้ำเงินเหลืองอะเราอาจจะต้องกลับมาใช้พื้นสีขาวๆเนาะ เพราะว่าเราก็แค่ไม่รู้ว่าเราจะแต่งบ้านยังไงดีอะอุ๊ย แต่ว่าเราจะเอาแนวหรูไม่ใช่หรอ อันนี้ก็สวยนะของแวมไพร์อะงั้นเอาอย่างนี้ตัดสินใจแล้วเอาพื้นแวมไพร์ใช่ปะสีดำแล้วผนังเนี่ยเราจะเล่นเป็น marble สีขาวทอง อันนี้เลยหรูปนมั่วไปหมดทำทีละห้องนะ ห้องครัวก่อนตู้เย็นสีขาวที่ทำกับข้าวสีขาวๆแบบนี้ อุ้ยพอดีเลยนะเนี่ย วางเตาไว้ขวาสุด แล้วก็ที่ล้างจานสีขาวๆเหมือนกันค่ะแปะไว้ตรงนี้ ยังไม่ใส่ upper cabinet ไปฟิลเตอร์ที่หน้าต่างก่อน เราอยากได้หน้าต่างที่โปร่งโล่งสบายอะให้บ้านมันดู flow นี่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 หน้าต่างครึ่งวงกลมอันนี้ โอ้เธอน่ารักนะ เธอมาอยู่ตรงนี้สิ upper cabinet เราก็จะใช้จากของ Home Chef Hustle ไปเลยนะคะ เราอยากจะแปะทับความทองด้านบนไว้แบบนี้มากเลยอ่ะไหนขอลองแปะไล่ๆกันไปก่อนแบบนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าหน้าต่างเรากระดึบลงมาอีกนิดนึง โอ้แบบนี้ได้สวย hood ดูดควันสีขาวๆซ่อนไว้ตรงนี้ เอาแค่พอใช้การได้ก่อนนะ วาง layout ก่อนนะ เพราะว่าบ้านมันประหลาดมากเลย เรามีโต๊ะหรูๆสีขาวทองของ base game ตัวนี้อยู่นะคะ เป็นโต๊ะกลมๆที่หน้า top เป็น marble ด้วย แล้วเขามากับเก้าอี้ที่เข้ากัน นั่นก็คือตัวนี้ อุ๊ยอะสวยอยู่นะ เอาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วฝั่งคันนี้เนี่ย เราจะได้ทำเป็นโซนดูทีวี ทีวีใหญ่ๆ แพงๆ ย่อขนาดลงแปะลงไป โซฟา2 seat อันนี้เราว่ามันน่าจะกำลังดีกับบ้านเนาะ แต่เราอยากได้พนักเตี้ยๆ ไม่งั้นมันจะแน่นไปหมด Get Famous สิคะ โอ้โห ไฮโซเขาเหมือนว่าจะมีที่เข้าเซตกันเนาะของ Get Famous ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าพนักสูงอะแล้วเราจะกลัวอะไรเรามี Border Lux Kit อยู่ตรงนี้นี่นะ เอ้า เข้ากันปะวันนี้ถ้าใจเรามันเข้าอะไรมันก็เข้ากันได้ทั้งนั้นแหละ <laughs> ยัดเข้าไปโต๊ะเริ่มทอง Paranormal สิคะ พรมเราอาจจะต้องใช้บุกนุกนะ เพราะว่าบ้านเราเล็กอะคุณผู้ชมอาจจะต้องยอมเป็นพรมตัวนี้ มันเป็นพรมที่เก็บทุกสไตล์จริงๆอะไม่ว่าจะสไตล์ไหนก็คือวางแล้วสวย เก้าอี้ตัวนี้เธอจะอยู่ไหนดีอะเธออยู่ในมุมนี้จริงๆหรอ งั้นโต๊ะกาแฟที่ดูหรูจะเป็นของ Vintage Glamour ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีความขาทองมาด้วย แต่ทีเนี้ยถ้าวางแล้วมันจะแน่นไปหมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเราอาจจะต้องวางได้ตรงนี้ เก้าอี้ตรงเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วเอาออกไปเลย งั้นตรงนี้เป็นโซฟาแค่2สีว่าแล้วว่าต้องใช้ไม่ได้ดูด้วยตาก็น่าจะรู้อะเนาะโอ้เราก็ทำเป็น marble แบบนี้ใช่ปะแล้วก็เป็นโต๊ะที่แพร่มออกมาจาก marble อีกทีหนึ่งนี่เป็น built-in เป็นลิ้นชักนะคะ เป็นระบบไฮดรอลิกเราสามารถดึงยืดออกมาก็ได้ หรือว่าจะยัดเข้าไปก็ได้ ต่อไปเอาโคมที่ห้อยหัวโจรทะยานลงมาแบบนี้เอียงค่ะ แล้วก็ซ่อนไว้ในรูตรงนี้ไอ้ยา ของตกแต่งรูปภาพหรูๆต้องมาตอบโจทย์ซะหน่อยแล้ว base game ไปค่ะรูปผลไม้อันนี้หรูแน่นอนฝั่งข้างนี้ไม่ต้องสืบเลยเรายังไม่มีขยะให้กับคนในบ้านเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาขยะที่มีฝาปิดเรียบร้อยเรียบร้อยเอามาแปะไว้ตรงนี้นิดนึงไปเลือก apron นะคะสีดำๆเอามาแปะไว้ที่ผนังเป็นตัวตกแต่งเนาะที่ขาดไปก็คือพรมบริเวณนี้แล้วก็ต้นไม้ต่างๆเพราะฉะนั้นไปเลยค่ะพรม Modern Lux Kit สิคะทรงกลมๆย่อได้ไหมย่อได้ด้วยโอ้พรมสีทองบนโต๊ะก็จะต้องมีถังใส่ต้นไม้ที่ดู glam อันนี้ใส่ได้ปะเพราะว่าชอบฐานมันอะเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนจุ๊บเล็กๆขึ้นมาแล้วด้านล่างอะด้านล่างโต๊ะตลกปะตลกนะ <laughs> ตลกอยู่นะไม่เอาละอันนี้ก็ได้ของ Blooming Room Kit นะคะต้นไม้เล็กๆเอามาวางไว้ด้านบนบริเวณตรงนี้มี potential ที่จะใส่ต้นไม้บริสมาราโอ้มันมีต้นไม้ต้นนี้ของ Modern Lux Kit เนี่ยถ้าเราไม่ filter pack เราก็ลืมไปแล้วมีสัญลักษณ์อะไรแบบนี้มีหัวคนสีขาวๆทองๆด้วยเครื่องเล่นซีดีอีกสักอันนึงวางตรงไหนไม่ได้แล้วเหรอเอาวางตรงนี้ไปใส่หมอนสิคะเขามีหมอนมาให้แล้วทำไมเราจะไม่ใส่เวลาเราพิงหมอนเราจะต้องพิงเข้าไปให้สุดเลยนะไม่งั้นซิมเราพอมานั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัวกินไปกับหมอนทันทีแล้วก็เปลี่ยนสวอชให้มันดูมีขาวทองที่แปลกตากันไปบริเวณด้านหน้าตรงนี้เราคิดว่าเราจะใส่เป็นที่วางชั้นหนังสือแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะมีกระจกวางพื้นให้เขาแต่ไม่อยากจะใช้ของ Modern Lux Kit แล้วอยากจะใช้ของ Jungle Adventure มันให้คนละ feel กันนะแต่ว่ามันน่ารักเหมือนกันมันมีกรอบอะคุณผู้ชมมันน่ารักผ้าม่านของ Modern Lux Kit ก็จะต้องถูกเลือกมาใช้ใน building นี้แน่นอนความหรูนี้ท่านได้แต่ใดมา วางไม่ได้เพราะว่า snap snap ไม่เลิก snap เลยอะหน้าต่างเธอออกมาก่อนนะทุกปัญหามีทางเข้าเสมอนะคะแล้วเราก็ค่อยๆเอาสายอันเนี้ยสายอะไร rod อะ rod ไส้ <laughs> เอายัดเข้าไปแล้วก็เอาตัวหน้าต่างกลับไปวางไว้ใหม่ก็จะได้หน้าต่างบ้านแบบนี้ที่มีผ้าม่านขึงอยู่โต๊ะหน้าบ้านตรงนี้จะต้องมีต้นไม้ที่ดูมีอะไรดูการจัดมาอย่างดีนี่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 ต้นนี้ของ base game ใส่ลงไปพรมทางเข้าเราจะเลือกตัวนี้ค่ะตัวหรูๆตัวนี้เอามาย่อลงย่อเยอะๆเลยแล้วก็วางไว้ที่ทางเข้าเทอร์โมสแตทอยู่ฝั่งนี้เครื่องกันฟืนกันไฟเนี่ยเห็นไหมแปะเงี้ยไม่สวยนี่เอามาซ่อนไว้ค่ะตรงนี้มีหน้าต่างอุ้ยอุ้ยเด้ง <laughs> เด้งจัดอยู่ดีๆก็เด้งเด้งอะไรของเขาอยากให้เป็นผ้าม่านเป้ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันเข้ากับบ้านเราอะสวยเนาะเป้ยอันเนี้ย Movie Hangout นะคะผ้าม่านคือดูมากซื้อพอผ้าม่านเหมือนกันไงกระจ้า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  base game ซีกระจ้ากระจ้ากระจ้าห้าไม่เคยเจอเจอแล้วกระจ้ากระจ้าสีทองสิอะย่อลงสักระดับหนึ่งแล้วก็เอามายัดว่าเอ้าอุ้ย The Sims jump scare จัดเลยเอาทำไมขึ้นไปถึงนั้นนะก็แค่จะเอาวางไว้ตรงเนี้ยเรากด Ctrl 9เอาก็ได้มันยากมันเย็นเหลือเกินเนาะสร้างบ้านแต่ละทีในครัวไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยอ่ะมันรู้สึกผิดมากเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะเอา shelf อะไรก็ได้นะคะมาตกแต่งบนตู้เย็นนิดหน่อยโถพรีสองโถวางข้างๆกันของตกแต่งให้มันดูมีอะไรนิดหน่อยวางลงไปสวยค่ะ เบาๆพอ เราอยากได้ทิชชู่อะของ Get to Work อะ <laughs> พอเห็นรูอะไรพวกเนี้ยอยู่ไม่ได้ทุกทีเลย นี่นี่นี่ทิชชู่อันนี้ค่ะ เออเผื่อแบบว่าล้างจานแล้วมือเลอะอะแปะลงไป เปลี่ยนไฟให้โซน living space แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก chandelier ตรงที่กินข้าว เพราะไฟมันมีแค่นี้ บ้านมันมีแค่นี้ ไม่ใช่ไฟมันมีแค่นี้ อุ๊ย อันนี้สวยเนอะของ Get Famous เนอะสวยอะแต่อยากได้ย้อยๆเนี่ย spa day ตัวเนี้ยถ้าได้แล้วมานั่งกินข้าวไปด้วย จะดีมากเลย โอ้ว้าว this is glamorous <laughs> เจอจรัสพัดมาไวๆกรูต่อไปก็คือห้องนอนนะคะ เราจะเอาหน้าต่างที่ใช้ในห้องอาหารเนี่ยเชื่อมโยงพื้นที่มายังห้องนอนตรงนี้เลยวอลเปเปอร์ในห้องนอนนี้เราจะเล่นเป็นสีดำแล้วก็มีเลื่อมทองแบบนี้ก็แล้วกันเนาะแต่ทีเนี้ยเตียง bunk bed เนี่ยอาจจะต้องเลือกกันนาน เพราะว่าจำไม่ได้เลยว่ามันมีอะไรที่หรูไหมมันจะเป็นสีดำตัวนี้เลยนะคะของ Dream Home Decorator เราเลือกเขานะ เราชอบ แล้วก็เตียงข้างล่างจะใช้จากของ High School Years นะคะ สวยดี ตู้เสื้อผ้าสีดำของ High School Years สวยมากดูดีเหมือนมีพ่นสีม่วงๆด้วย มีรูปเอเลี่ยนด้วย เป็นห้องวัยรุ่นหรือเปล่า ที่เขาไม่ค่อยเก็บอะไรเลยหรือเปล่า และมาขนาดนี้แล้ว High School Years เท่านั้นที่จะตอบโจทย์ ว้าว ประเด็นคือจะขึ้นเตียงได้ไหม ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเอาซิมมา play test ให้ จอแบบว่า ultra wide เก้าอี้เล่นคอมแบบขั้นเมพผ้าม่านเราจะกลับมาใช้ของ Modern Lux Kit หูมันแคบมากเลยอะทีนี้เราอาจจะต้องยอมให้โต๊ะคอมพิวเตอร์เนี่ยกินเข้าไปกับผ้าม่านแบบนี้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ใครที่กัดฟันอยู่กัดไปได้เลยนะคะเรากลัวซิมมันจะขึ้นเตียงไม่ได้ วางอย่างนี้เราก็แอบกลัวอยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นเตียงไม่ได้ แต่ก็อยากใช้พื้นที่ให้มันคุ้มที่สุดโคมไฟที่มีดาวลอยอยู่แบบนี้ หนังสือที่มีต้นไม้แพร่มออกมาสักนิดนึงเพิ่มความสดชื่น ห้องวัยรุ่นใช่ไหมพรมไข่ดาวก็คงไม่น่าเกลียดอะไร แล้วก็ไฟเนี่ยเราจะใช้สีเหลืองไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้กลางหรือเปล่า เอ๊ะ3คูณ3ถ้ากลางก็ต้องตรงนี้สิ mheemee โอ้บริเวณนี้เธอมีพื้นที่เหลือเหรอ เราจะต้องใส่นะ เราเว้นว่างไม่ได้เลยจริงๆ ใส่เป็นกรอบรูปของ Realm of Magic นะคะ ดูลึกลับซับซ้อน ห้องน้ำเราจะใช้พื้นของ Get Famous ที่เป็นสีดำแล้วยาแนวสีทองแบบนี้ ผนังเนี่ย base game สีดำแบบนี้ไปเลย อ่างอาบน้ำหงทอง อ่างอาบน้ำอะไรที่ล้างมือ พูดมั่วพูดซั่ว <laughs> ส้วมทอง และที่อาบน้ำแบบทองและมี marble ด้วยนะหุยอยากเอาอาบน้ำตรงนี้แล้วก็เนี่ยแบบเนี้ยเขามีทองที่อ่อนกว่านี้หน่อยไหมคะ มีค่ะสวยมากอาจจะต้องใช้เป็นกระจกตัวนี้ เพราะว่าทองมันทองเดียวกัน ไม่มีอะไรทองสะใจเท่าอันนี้เลย ขยายได้ไหมอ่ะขยายมีเงาอีกโอ้ว้าวผ้าเช็ดตัวสีทอง โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมมันคนละทองกันนะทำไงดีแต่ถ้าอันเนี้ยทองเดียวกันแน่นอน ประเด็นคือจะเข้าห้องน้ำได้ไหม เข้าได้หรือเปล่า เป็นปัญหาของซิมไม่ใช่ปัญหาของเรา <laughs> แต่เราเป็นคนเล่นไม่ใช่หรอ นี่พรมในห้องน้ำนะคะของแวมไพร์เอาชิ้นเดียวกันเนาะมาหมุนต่อกันแบบนี้ เอาให้มันหรูให้สู้แล้วถ้าห้องน้ำมาแบบเนี้ยไฟที่เราจะใช้ใครทายถูกบ้างอะไม่ค่อยได้สร้างอะไรแนวๆนี้ด้วย ไฟอูนิค่ะ สวยค่ะ ห้องน้ำเดียวทั้งบ้านเอ้าชั้นล่างเสร็จแล้วหรอ โอ้โห กำลังมันเลยมาชั้น 2 กันอย่างแรกเลยนะคะ จะต้องเปลี่ยนบันไดก่อน ไม่ใช่บันไดเปลี่ยนรั้วแบบทองทองแล้วก็มีหัวลามะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าพื้นที่มันลอยอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นรอยต่อเราไม่ชอบ เราจะต้องไปหาเสาเสาอะไรmheemeeพูดมั่วพูดซั่ว trim ค่ะ เราจะกด shift ค้างไว้เพื่อให้ติดแค่ตรงนี้ที่เดียว อุ้ยmheemee ตัดให้ฟังก็แล้วกันนะเผื่อคิดถึงไลฟ์อ่ะจะได้ฟังในคลิปเอา <laughs> วอลเปเปอร์ชิ้นเดิมเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะรูปแบบเตียงของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม เตียงล่างต้องมาก่อน ทีนี้เตียงด้านล่างนะ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะใช้ของ Get Famous เนี่ยตัวเนี้ย แต่ทีเนี้ยมันจะสูงทิ่มขึ้นไปถึงตูดคนข้างบนนะ งั้นอาจจะต้องใช้ตัวนี้ค่ะดำทองของ Vintage Glamour แล้วก็เอาตัว bunk bed ด้านบน คิดว่าถ้าใช้สีดำเรียบๆไปเลยน่าจะเข้ากันกว่าเนาะแล้วก็เอาเตียงมา snap ตรงนี้ ปลายเตียงอยากจะเพิ่มความฮารุฮารานะคะ ด้วยทีวีกรอบเลื่อมทองเป็นตัวตกแต่งบ้านให้ได้ด้วย skill ที่อยากจะให้เขาทำเพิ่มเติมนะคะ ในบ้านหลังเนี้ย เราอยากจะให้เขาเล่น chess table เพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่เข้านะ กับการอยู่บนดวงดาว จริงๆแล้วเราก็คิดเองทั้งนั้นว่ามันเข้ากันเก้าอี้แบบมีไฟออกมา ปลายเตียงตรงนี้เราจะใส่ตู้เสื้อผ้าให้เขา ตู้เสื้อผ้าที่เลือกใช้นะคะ จะเลือกใช้ของ High School Year สีดำๆตัวนี้แปะลงไปเลย เอาตะกร้าผ้ามาตกแต่งแล้วว่าน่าจะน่ารักใช้ของ base game นะคะ มัน functional มันไม่ได้ functional เนอะมันจะได้เอามาแบบว่าตกแต่งเพิ่มเติมได้ พรมที่ใช้เนี่ยเราอยากจะใช้พรมจากของ Get Famous ที่ต้องเอามาเรียงเอง หาอะไรไม่เคยเจอจริง ๆ นะ นี่ค่ะที่มันจะเป็นตุ้ยรูปเมฆตัวเนี้ยคุณผู้ชมเราอยากจะเอามาย่อสักหนึ่งขนาดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แปะลงไปตรงนี้ แล้วก็ย่อหนึ่งขนาดหมุนๆอยากได้เป็นพรมครึ่งวงกลมบริเวณนี้มันไม่ได้เลยออกไปนอกบ้านใช่ปะอันนี้ก็หยิบเข้าไปแบบนี้ผนังเหลืออยากติดตัวนาฬิกา ว้าวไฮโซโก้หรูดูแพงที่สุดครับ ด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาหน้าต่างเนี่ยที่เราใช้กับด้านหน้าบ้านเอามาแปะไว้แบบนี้เลยผ้าม่านที่เราจะใช้โซนบริเวณนี้เราไม่อยากให้เขาแบบว่าเปิดเปิดปิดปิดหรือว่าแพลมๆไม่เห็นหน้าต่าง จะเลือกของตัวนี้ค่ะ รูปตัวเพชรอันเนี้ยเนาะ Luxury Party นะคะ ถ้าจำชื่อแพ็คไม่ผิดเอามาแปะไว้แบบนี้เลย ทุบไฟทิ้งไฟที่ใช้ด้านบนจะต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่าด้านล่างมันยาวไปนิดนึงอะ chandelier ของ Vintage Glamour Where are you Hello อยู่ผ่านไปแล้วเหรอ ของเยอะก็คือห้าไม่เจอ เอ้าเลยไปแล้วเหรอ นี่อยู่นี่นี่เองแหมจับยากจับเย็นนักนะ เอาสีทองเลยค่ะ เอามาแปะไว้กลางห้องแบบนี้อุ้ยตรงนี้น่ามี chandelier ที่ย้อยไปสู่ด้านล่างกด G เปิด grid ก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไฟมันจะหล่นลงไปข้างล่างเนาะ เราอยากได้ spa day ที่เป็น chandelier นี้อันนี้เลยเหลี่ยมๆแบบนี้ ไม่ต้องย่ออะไรเลยค่ะ แปะลงไปแบบนี้ซิมจะขึ้นบันไดได้ไหมนะ อยากรู้จังเลยนะ ว่าคนที่ขอเขายังได้ดูอยู่ไหมนะ เพราะเขาขอมาตั้งนานแล้วนะ และเราก็ลืมติดขอบหลังคาคุณผู้ชม ขอบหลังคาสีเหลืองไม่มีหรอ งั้นเราเอาสีดำมาตัดไปเลย ไม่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 เข้าขาวดีกว่า นี่ตัดขอบหลังคาค่ะ เหมือนเวลาเราวาดรูป เราก็ควรจะต้องมีอะไรมาตัดขอบให้มันดูเนียนกริบกันแบบนี้ เหลือพื้นตรงนี้เราจะต้องไปใช้ตัว trim แทนเนาะ โอ้ แต่ถ้าใช้พื้น trim แบบนี้เขาก็จะเข้าไปจนถึงข้างในแบบนี้เลยเหรอ งั้นเราก็ขยับเขาออกมาสิ ใช่ ขยับเขาออกมาสองฝั่งแบบนี้ เอาพื้นสีขาวไปแปะแบบนี้ ขอบสีขาวเนาะ พอปรับรูปนู่นรูปนี่นิดหน่อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นบ้านรูปดาวหน้าตาแบบนี้ ดาวนะ ไม่ใช่ไม่ดาวนะ แต่เล่นกับหลังคาแดนไม่ได้เล่นกับ shelf อุ้ย เทเดเดมเทมเทมเทเดมเทมเทเดมมาตอนตี 5กันเลยคุณ mheemeesim กับบ้านรูปดาวอันนี้นะ อยู่ได้5ตัว สิ่งแรกเลยนะ เดินเข้าบ้านอะได้ปะไหนลองเดินขึ้นมาดิติดไฟที่เราแปะไว้ที่พื้นหรือเปล่า เอา mheemee ก็ยืนนิ่งนะอ๋อ ยังไม่ได้กด play <laughs> เดินได้แบบสบายๆ มั่นใจสุบๆเดินเข้าไป เป็นไงจ๊ะ อากาศดีไหมจ๊ะส่องกระจกได้ไหมคะส่องได้อยู่แล้วเนาะทีนี้มานั่งตรงนี้ก่อนเลย ดูทีวีจ้า ดูได้จ้าพี่จ๋าทำกับข้าวได้แน่นอน คิดว่าได้ต้องได้แน่ๆลุยค่ะคุณพี่นั่นแหละค่ะ grilled cheese ค่ะ คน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 ไม่มีกินเลยหยิบมากินที่โต๊ะโอ้เยี่ยม เอาจานไปล้างเยี่ยมมากค่ะ ต่อมาฉี่ฉี่ได้สบายหรืออ่ะล้างมือได้อาบน้ำละได้ไหมได้อุ้ยปลอดภัยไปเปราะหนึ่งทีเนี้ยที่น่ากลัวนะคอมพิวเตอร์เนี่ยนั่งเล่นได้ใช่ปะแล้วเตียง2อันข้างในอ่ะอันล่างเนี่ยจะนอนได้ไหมเนี่ยมิมิลองไป relax สิเฮ้ยทำเป็นเล่นน่ะแกลงไป relax ได้นะ ข้างบนนี่น่าจะใช้ได้อยู่แล้วนะคะ เยี่ยมยอด อุ้ยดีใจอ่ะ ดีใจมากเลยทีนี้ขึ้นมาเล่น chess table ตรงนี้ได้ไหมปีนดุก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 ขึ้นมาแบบนี้ได้โอเค ไม่ได้ติดถังใส่ผ้าเนาะตู้นี้เราจะลองชุดเสื้อผ้าได้หรือเปล่า mheemee ลูกค้าลูกค้าหมุนได้เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ไป relax บนเตียงถ้าจะให้ซิมนอนข้างในนะคะ ก็ค่อยๆกดอย่างเงี้ยให้เขากระดึบไป relax ข้างในเขาก็จะเข้าไปแล้วก็เปิดดูทีวีในเวลาเดียวกันได้เช่นกันนะคะอ่ะเลิกดูลงมาขึ้นไปนอนด้านบนได้ไหมจ๊ะเรียบร้อย บ้านหลังนี้ยากแค่ตรงการดัดหลังคาตอนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่ขอกันมากๆเลยนะคะหวังว่าคนที่ขอเขาจะยังได้ดูสิ่งที่เขาขออยู่นะกับคำขอตอนนี้ใครอยากขอเพิ่มก็ขอได้เช่นกันแต่คำขอของคุณผู้ชมจะได้ดูปีไหนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้มีประมาณ500คำขอแล้วค่ะดีใจมากๆที่หลายๆคนเขายังอยากดูอะไรแบบนี้อยู่อุ๊ยฐานบ้านลืมใส่นี่ใส่ฐานให้บ้านแล้วทุกอย่างก็จะดูตัดขอบแบบเรียบเนียนการสร้างรูปทรงประหลาดๆมีเยอะมากใน playlist Play with me เลยนะคะส่วนใครที่อยากดู mheemeesim สร้างบ้านโดยที่ไม่ใช้โหมดสร้างเลยก็กดไปที่คลิปซ้ายมือได้เลยค่ะ